สวัสดีครับและในตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบนภูเขาแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราลง หลงป่ามาในภูเขาแห่งนี้นะครับ มาหลายหลายวันเลยนะครับเมื่อไม่มีแหล่งน้ำเลยนะครับผม
วิ่ง ตอนวิ่งขึ้นก็วิ่งถึงนู่นเลยเหรอครับ
เออ ผมภูเขานี้ตอนนี้ผมกำลังจะลงไปภูเขานะครับผม เลยนะ
วันนี้ผมผมก็มา
ดูความระมัดระวังใช้ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็รู้สึกหิวน้ำมากๆเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ ตอนนี้ครับเราเจอต้นปาล์ม
วันนี้ผมก็มาปีนเขาเหมือนกันครับ
ด้วยนะครับ
ผมรู้ไหมวันนี้ผมมาปีนเขากับพ่อกับแม่ผมครับ
ใช่ครับ
วันนี้แม่ผมพอวิ่งขึ้นก็วิ่งถึงทางนู้นเลยนะครับผม วันนี้มาชมวิวนะครับผม ตรงนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเจอแหล่งน้ำ
วันนี้ปีนเขาเหนื่อยมากเลยนะครับผม เหนื่อยมากอันนี้ก็มีทุ่งหญ้าครับผมเนี่ยตรงนี้ครับ
ทุ่งเป็นมันสำปะหลังนะครับผมอุ้ยทุกคนเหมือนมันจะเจอแหล่งน้ำแล้วนะครับเราเล่นน้ำกันเย้
นะครับเพื่อให้ปลาชมครับผม
โอ้ยอย่าลงไปอย่าลงไปเดี๋ยวตก
จะเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะครับผมดูเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะครับผม
ระวัง โอ้นี่ครับผม
นี่ทุกอย่างครับ
โอ้สุด
สวย ตรงนี้ครับผม
เนี่ยนะ แล้วเราขึ้นไปทางไหนอ่ะ โหเนี่ยมันจะกัดไหมเอา แล้วก็ขึ้นไปทางเดิมได้เหรอ
โอ้นี่ครับผมตรงนั้นนะครับเป็นเป็นภูเขาขึ้นไปดูเป็นภูเขาครับผม
เป็นเป็นแบบนี้ครับ
สูงมากเลยครับไม่รู้จะชาตินี้จะไปถึงหรือเปล่า นี่ผมแหล่งน้ำโอ้โหเจอแหล่งน้ำแล้วตัวไปเลยเย้ โอ้ตรงนี้นะครับเหมือนเราจะเจอกับมันขึ้นเองนะครับผม
ครับผมครับผมนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นมันขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
ถ้าดู
นี่ครับผม นี่ก็เป็นแบบภูเขาครับ นี่เราอยู่
แต่ว่าแต่ว่าทางแต่ว่าทางขึ้น
กลางภูเขามี แหล่งน้ำด้วย เป็น
แต่ว่าทางขึ้นแต่ว่าขึ้นทางนี้ผมเหนื่อยมากเลยนะครับผม
โอ้โห
ใช่
รู้สึกว่ากลางกลางภูเขาครับมีแอ่งน้ำด้วยนะครับผมเป็นน้ำที่แบบสี่เหลี่ยมหืมสมบูรณ์แบบมากนะครับหลังจากที่เรากินน้ำแล้วนะครับเราก็มีแรงขึ้นนะครับผมนี่คือทางกลับของเราแล้วผมจะขึ้นไปตรงนี้นะโอ้โห สูงมากเลยไม่รู้จะชาตินี้ขึ้นไปได้เปล่าโอเค ความกล้าเราจะขึ้นไปเลยนะครับผม โอ้ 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 ว้าว เขียวผม ความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขึ้นไปเลยครับผม ว้าว ว้าว อุ้ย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 
แม่ครับ
แล้วก็ แล้วก็กางเกงเนี่ยเปื้อนมาก
แม่ครับ แม่ครับลูกลูกนี้เมื่อกี้เท่าไหร่ลูกเลยตลกไหม
เจอไปเจอกันตรงนู้น น้องหมาก็มาแล้วนะครับผม โอเค เราเราจะลองขึ้นมาตรงนี้กันนะครับผมผมว่ามันน่าจะขึ้นได้อยู่นะ โอ้โห ผมก็ไม่รู้กันนะครับว่ากลางป่าหรือกลางภูเขาแบบนี้นะครับเราไปไปเจอกับอะไรบ้างนะครับผม เจอแหล่งน้ำด้วย เออ เอาขึ้นกันดีกว่านะผม เฮ้ย โอ้ เกาะดินหน้าดินตรงนี้ไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้โอ้ยโอ้ย โอเคทำไงดี โอ้โหโอ้โห โอ้พลาดพลาด กล้องติดตรงนี้ มาครับผม โชคดีมากเลยนะครับที่เรามาเจออ่า กิ่งไม้นะคุณ ขึ้นไปก็โอ้ย โอเค จะไปก็ขึ้นเลยครับผม โอ้ย กิ่งจะหลุดแล้วว้า โอ้ย ภูเขาอะไรเนี่ยสูงจังปกติผมเคยเดินแต่ในป่าลึกนะครับที่มันเป็นทางราบๆแต่รอบนี้เป็นภูเขาสูงเลย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยขึ้นตรงยากๆไปได้แล้วผม ถ่ายจากตรง บ่อน้ำนี่ไปนะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะ เหนื่อยมากผม แต่ว่า มันยังไม่หมดแค่นี้ ดูสิครับ โอ้โห จะทำไงดีวะ โอเค จะขึ้นไปตรงนี้ต่อครับผม โอ้โห ยา โอ้ โอ้โอ้ ตรงนี้ครับเหมือนจะขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ระวังหญ้าโดนตัดแล้วก็มันจะทิ่มเท้าเอานะ โอ้ โหผมไม่รู้กันว่าจะไป ถึงเมื่อไหร่นะครับ โอ้ย โอ้ยตอนนี้ครับเราก็ขึ้นมาถึงตรงนี้นะไม่รู้น้องหมาขึ้นมาได้หรือเปล่า แต่ว่า พักเหนื่อยกันก่อนผมนั่งบนกิ่งไม้นี้แล้วนี่ ขนม ขนมตังเมครับผม ผมว่ายังอีกสูงเลยนะผม จะขึ้นมาได้ โอ้ยคนคนเฮ้ยน้องหมาขึ้นมาแล้ว เหมือนว่าไอ้นี่จะแรงเยอะกว่านะครับผม อืม โอเคต้องสู้บ้างแล้วหมามันยังทำได้เลยโอเคโดนหมาแซงไปเรียบร้อยแล้วขนาดหมาเปิดตัวที่หลังอุ้ยลื่นขนาดหมาเปิดตัวที่หลังยัง ยังโดนนำเลยทุกคน เฮ้ยผมว่าใกล้ถึงจุดหมายแล้วผม โอเค ดูกันว่าโอ้ยโอเคเหนื่อยจะไม่มีแรงพูดละอีกว่าอีกไกล เฮ้ยทุกคนข้างหน้านะครับผมจะเห็นกับอะไรบางอย่าง เฮ้ย มันจะเจอหมู่บ้านบนภูเขาแล้วครับผมเฮ้ยโอเคขึ้นมาเจอนั่นภูเขาผมเห็นเหมือนเป็นหมู่บ้านโอเค ไปดูหมู่บ้านกันนะครับเผื่อจะเจอเจอของกินนะครับผม โอ้ ต้องแบกยากครับผม วันนี้ผมขึ้นมาสูงมากแล้วครับผม โอ้ โอ้ย โอ้ยลุยยากอีกโอ้ย โอ้โห ตรงนี้โคตรสวยเลยครับผมโอ้โห มาต่อกันครับผม โอ้โห ข้างบนมีคนด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปดูครับผมโอ้โห มองลงไปนี่โคตรสูงเลยครับผมโอเค ขึ้นมาต่อกันครับผม ตรงนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วครับผมโอ้โหทุกคนครับวิวโคตรสวยเลยนี่ ตรงนี้เห็นมุมสูงเลยนะครับผม ฝั่งนู้นก็มีภูเขาด้วย นี่ สุดยอดเลยครับผม เห็นวิวเห็นตรงนั้นครับที่เป็นถนนนะครับมันคือทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สามนั่นเอง โอเค ไปต่อต่อต่อ ข้างบนนะครับเหมือนจะเจอหมู่บ้าน นิดนึงนะครับผม โอเค ถ้าเราโชคดีก็อาจจะมีของกินได้คนเยอะขนาดนี้คงมีของกินแหละ ผมหลงอยู่ในภูเขานี่มา หลายวันแล้วมาถึง โอ้ข้างหน้ามีดินดินที่ลื่นมากครับผมผมจะลองวิ่งดูนะ เลย นี่โอ้โห เจอหมู่บ้านแล้ว บ้านนี้ผมบอกโคตรสวยเลยโอ้โห บ้านหลังนี้มีคนอยู่ครับนี่ มาผมประตูเข้าบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้โชคดีมากเลยครับที่เราหลงมาในภูเขาแล้วเรามาเจอหมู่บ้านตรงนี้ครับโอ้โห โอ้ เดี๋ยวผมโอ้โหวิวสวยมากเลยขออนุญาตครับ หลงป่าครั้งนี้หลงภูเขาที่ได้มี หมาล่าครับผม อืม อร่อยมากผมกินแล้วชม มากมุมสูงครับผมอืม สวัสดีครับ โอ้โห หมู่บ้านกลางภูเขาเลยนะครับ สุดยอดได้เห็นมุมสูงด้วยแล้วก็มีของกินที่อร่อยด้วยครับผม จะหมดแล้ว อืม หมดแล้วนะครับก็มีนี้มันก็ไม่มีเลยนะครับทิ้งไป ครับว่ามียังในหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้าง ยอดแล้วผมคนโคตรเยอะเลย นะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย